และงานประเพณีปักธงชัยในภาคกลางคืน มีมหรสพ มีการออกร้านค้ากาชาด มีมหกรรมสินค้าราคาถูก เครื่องเล่น และการแสดงจากศิลปินคนดัง ในเวทีกลางมีการเดินแบบผ้าไทยในคอนเซปต์ คนนครไทย สวมใส่ผ้าไทย ใช้ไลตลอดกาล โดยมีตัวแทนจากส่วนราชการ หน่วยงานต่างๆ หรือชาวบ้าน ร่วมตบเท้า เดินแบบบนเวที อวดผ้าไทยในแบบฉบับของตนเอง มีทั้งผ้าไทยดั้งเดิม และผ้าไทยประยุกต์ สร้างสีสันและความสวยงามให้กับประเพณีปักธงชัยในยามค่ำคืนได้เป็นอย่างดี ตำบลเนินเพิ่ม หนึ่งในแหล่งผ้าทอสำคัญของอำเภอนครไทย ร่วมส่งตัวแทนเดินแบบผ้าไทยการกุศล รายได้ทั้งหมดมอบให้กับกิ่งกาชาดอำเภอนครไทย การประกวดร้องเพลงผู้นำท้องที่ ผู้นำท้องถิ่น อำเภอนครไทย เพื่อเฟ้นหาตัวแทนของผู้นำท้องที่ท้องถิ่นไปประกวดต่อในระดับจังหวัด โดยการคัดเลือกจากตัวแทนนักร้องของทั้ง 11 ตำบลในอำเภอนครไทย มีการแข่งขันทั้งในเพลงช้า เพลงเร็ว เป็นสีสันอย่างหนึ่งของประเพณีปักธงชัยในปีนี้ การประลองฝีมือตำส้มตำในการแข่งขันส้มตำลีลา ต้องใช้ทั้งความสามารถในการตำส้มตำ ประกอบด้วยความอร่อย รสชาติที่ถูกปาก รวมไปถึงลีลาที่โดนใจ ศักดิ์ศรีของคนรักส้มตำนครไทย ของแต่ละตำบลยอมแพ้กันไม่ได้จริงๆ ศึกชิงมงธิดาพ่อขุนบางกลางท่าว การก้าวขึ้นสู่เวทีแห่งความใฝ่ฝันของสาวนครไทย ค่ำคืนที่จะเปลี่ยนสาวชาวบ้านธรรมดาธรรมดา สู่ตำแหน่งธิดาพ่อขุนบางกลางท่าว สาวงามที่จะเป็นตัวแทนอำเภอนครไทย ไปสู่เวทีระดับจังหวัดและเวทีระดับประเทศ จากตัวแทนห้างร้าน หน่วยงาน และตัวแทนตำบล จากคนธรรมดา ก้าวขึ้นสู่บัลลังก์สาวงาม ที่เพียบพร้อมด้วยสติปัญญา ความสวยงามทางด้านร่างกาย และความสามารถ ไม่ว่าเมืองนครไทยในอดีต จะมีความเป็นมาอย่างไร จะเป็นเมืองบางยาง ดังที่ตำนานกล่าวขานหรือไม่ เหนือสิ่งอื่นใด สิ่งที่ชาวนครไทยพิสูจน์ให้เห็น คือความสามัคคีจากประเพณีปักธงชัยนี้ จะมีสักกี่หนกี่แห่ง ที่รวมคนได้นับพันคน มารำบวงสรวงได้ จะมีขบวนแห่ธงที่ไหน ที่ยาวนับ10 กิโลเมตร รวมคนกว่าครึ่งหมื่นอยู่ในขบวน จะมีสักกี่ประเพณีที่คนกว่า 3,000 คน พร้อมใจเดินขึ้นเขาระยะทางร่วม 7 กิโลเมตร เพื่อไปปักธงโดยพร้อมกัน สิ่งเหล่านี้คือความสวยงาม ล้ำค่าที่บรรพบุรุษได้สอดแทรกกุศโลบายไว้ในประเพณีอันยิ่งใหญ่เหล่านี้